รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
นุชนะคะ คือไม่รู้ว่าเธอจะโดนปล้ำวันไหนอะแล้วเพิ่งบรรจุเป็นครูย้ายไปอยู่หอพักครูประมาณ 3 เดือน มันคงจ้องอยู่แล้วอะค่ะ ล่าสุดเธอยังไม่โดนปลุกปล้ำแต่ว่าน่ากลัวมากตรงที่ว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จตอนเช้า6 โมงเลย แล้วเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยมาเปิดเอาทีหลังวงจรปิดนะถึงรู้ว่าเป็นคนคนนี้ แล้วก็มาขโมย ยกทรงกางเกงในอะไปทั้งราวเลย 14 ตัว
อื้อฮือ
14 ตัวหายหมดเลยนะคะ แล้วยังมีเสื้อผ้าหายไป 5-6 ชุดด้วยกัน ถามว่าอยู่แถวไหนในพื้นที่ตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณครูสาวค่ะชื่อว่าคุณถาปณีอายุ 25 ปีเล่าให้ฟัง ตอนนี้เธอกังวลมากต้องคอยระแวดระวังตลอดเวลา ถ้านอกจากกางเกงในยกทรงจะเอาไปแล้ว ถ้าเข้ามาบุกถึงห้องได้เมื่อไหร่ เธอก็กลัวจะโดนปล้ำนะคะ ฟังดูค่ะ
หนูก็จะกลัวแล้วหนูก็โอเคจะสังเกตได้ว่าเสื้อมันหายไปเหลือแต่ไม้แขวนเสื้อเปล่าก็เลยเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ้า ทำไมมันเป็นแปลกๆก็เลยหันไปดูชุดชั้นในก็โอเคหายยกราวเลยถ้าเป็นชุดชั้นในค่ะแต่ว่าเสื้อผ้าก็คือหยิบไปบางชุดไม่ได้รวบไปทั้งหมด แล้วก็เน้นเป็นชุดที่เป็นชุดกระโปรงกลัวค่ะก็เพราะว่ายังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ค่อนข้างเปิดเขามองมาทางไหนเขาก็เห็นเราสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ save ตัวเองก็คือล็อกจากข้างใน จะออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องส่องจากกระจกมาก่อนเผื่อเขาแอบอยู่ตรงนี้ไหมหรือว่าเขาอยู่ตรงไหนจังหวะที่เราล็อกประตูอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ระวังขึ้น
2 ปีก่อนก็ผู้เช่าห้องเนี่ยแหละค่ะเคยโดนขโมยยกทรงกางเกงในแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าค่ะ
อันตรายจริงๆเลยนะคะ แล้วลำพังอยู่คนเดียวด้วยเนาะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม